ปกติผมไม่ค่อยเห็นสสก้าวไกลเนี่ยจะออกมาว่าใครนะครับโดยเฉพาะสสผู้หญิงนะครับนะฮะแต่พอดีว่าฟังทางคุณสรยุทธ์สัมภาษณ์คุณไหมสิริกัญญาเนาะแล้วคุณสรยุทธ์เนี่ยก็มีการพูดถึงคุณคำปากานะครับอืมซึ่งคุณไหมเนี่ยก็มีพูดออกมาบอกว่าสนิทกันดีนะครับก็คือเรียกเหมือนกับโดนมาเยอะนะแล้วคุณไหมก็บอกว่าเขาฟังแบบปิดเสียง คุณสรยุทธ์ก็เลยถามว่าทำไมคุณไหมบอกว่าหยาบคายเออคือผมเอาจริงตกใจที่ได้ฟังคุณไหมพูด แต่ว่าโหแสดงว่าคุณคำปากาเนี่ยต้องพูดถึงคุณไหมเนี่ย แรงแน่ๆเลยนะครับก็บังเอิญเลื่อน TikTok ไปออกมาไปเจอจริงๆครับโอ้โห ดูถูกมากอะ ดูถูกแบบสุดๆเลยอะ คือไม่คิดว่าเขาจะ คือเขาเป็นนางแบบเพื่อไทยเนอะเราไม่ว่าเลยนะครับแต่ว่าการที่มาดูถูกว่าคนอื่นไม่เก่ง หรือไม่มีผลงานอะไรเลยทำงานก็แบบไม่กี่ปีไม่ได้มีผลงานอะไรที่โดดเด่น แล้วที่เก่งขึ้นมาเนี่ยที่ดูโดดเด่นขึ้นมาในก้าวไกลเพราะว่าก้าวไกลไม่มีใครที่เก่งโอ้โห พูดแบบ แย่มากอ่ะ เฮ้ยแบบอย่างนี้นี่คือ อะไรอ่ะคือผู้หญิงคนนี้ ทำไมถึงได้พูดแบบนี้ไม่แปลกใจเลยนะครับทำไมคุณจรเนี่ยเขาถึงได้แบบไม่อยากให้ลูกเขามาเสวนาด้วยไม่อยากให้ครอบครัวเขาไปยุ่งเกี่ยวกับคุณน่ะ คือคือคุณแบบ พูดจาดูถูกคนมากอ่ะคุณเก่งมาจากไหนเหรอถามจริงๆมันเป็นเรื่องแปลกใจมากเลยครับว่าโอ้โหทำไมแบบ ทำไมพูดกับคนอื่นแรงขนาดนี้ทำไมดูถูกกันขนาดนี้คนเหมือนกันนะครับ ไม่แปลกใจเลยว่าคุณสิริกัญญาเนี่ยจะบอกว่าหยาบคายนี่คือถือว่าการพูดของคุณสิริกัญญานี่คือ ดีที่สุดนะผมว่าถ้าเป็นผมหรือว่าเป็นเพื่อนๆผมหรือว่าเป็นพี่น้องผมเนี่ย คุณ คำปากาน่าจะโดนมากกว่านี้ <laughs> คือโหพูดจาแรงมากเลยเนาะแล้วเห็นหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหมีคลิปอื่นๆที่รุนแรงยิ่งกว่านี้อีกเออผมไม่ไม่อยากฟังคืออยากจะบอกทุกคนนะครับพวกเราเลือกเสพสื่อที่ดีๆได้เราเลือกเสพสื่อนะครับที่มันจะทำให้เราแบบ positive ให้เราเราดูการเมืองเราศึกษาการเมืองในเชิงที่แบบสบายใจนะครับดีกว่าไปฟังคนที่แบบ วิเคราะห์ต่อให้เขาวิจะวิเคราะห์ดีนะแต่การใช้คำพูดของเขาแบบนี้นะผมว่าอย่าไปฟังเลยดีกว่าแบบไม่ ไม่ work ครับมันปลุกปั่นแล้วก็มันทำให้เสียอารมณ์กันเปล่าๆแล้วก็เราก็จะรู้สึกไม่ดี